ต่อเลยนะครับ เอฟ ซี ต่องานเลย
ไงคุณเนาะ
ต้องเอาตัวว่าหลักเป็นไงนะแต่ว่าหลักคำตัวน้อยๆเอาเออที่นั่นหลัก
ก็นี่อยู่นะเดี๋ยวหลุดหน่อยมากเลย หน่อยก็นี่อีก
เดี๋ยวเราเป็นลูกมือก็แล้วกันเนาะ
หน่อยก็ทำจะจับอีก
มันนี่พอดีไม่คำมันซื้อ มันคือหลักเป๊ะของแม่
เศษใหม่
เออ ปลายมันเด้อ
เอาเหงามันมาด้วยตัด ตัดตัดปลายมาแล้วเอา กลางๆมัน โอ้ย
พี่น้อง ก็ ประมาณนี้นะทุกท่านเนาะคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
งานยังมาหอนแต่ว่า
กำลังตอกหลักนะครับผมเนี่ย
แดดว่ามาหอนพี่ลึกแท้
ตอกหลัก ยึด ยึดไม้แบบนะครับผม
เราไม่ได้บอกตรงนี้โอ้เราบอก
เพื่อ เราเทปูนเนาะไม้มันจะได้ไม่
ตีหลักติ๊กไหม
ปูนจะได้ไม่ทะลักออกข้างนอกนะไม้มันจะไม่ล้มนะ
น่าวะ แดด คนนั่งกับเจ้าคนบ่หอนพอดี
ปลายมัน
นุมานั่งให้มันแห้ง
ประแดดประแดดแห้งๆนะครับ
แห้งแล้วล่ะ
เอาคนใส่ให้แน่จัง
มีน้ำมาปะ สาม
นี่ก็บ่ายโมงสามสิบเก้า
มันสิอยู่ยากมันสิคัน
เอามาคนใส่เก้าอี้เลยพ่อ
พอบ่าย
พอลงแล้วเด้อ
เออ ก็อยากให้มาเอาคนใส่เก้าอี้ให้
โอ้เอาไอ้ไปปลายมันน่ะบางๆนะเอาไปปลายมันให้ไปพวกเป็นตัวค้ำให้เพิ่นนะ
ตอนนี้นะคะ
ปลายน้อยๆนะ
นี้นะคะ ก็ทำหลักเป๊กนะพี่น้องนะ โดยมีอาวุธข้างกาย ก็คือ พระนะพี่น้อง
ผลไม้
ที่หาผลไม้
จากคำนี้มาหาหลักติ๊กซื้อ
ปอกผลไม้ ปอกมะพร้าว
บอกได้หมดแล้วปอกมะม่วงกับปอก
กำลังเหลา
แซ่บก็ปลา กินหลับไป ผู้ใดครัวให้ ชีวิตสิลูกเสือ ไปบ่เสือหนาเมื่อเอาวะ
นี่เลย
เมื่อเอาปลา
น้ำน้ำ
นะ
เดี๋ยว
เสือลำเปล่า
ปลายังมึง
ปลายมันแง่มัน เอาตีนเอาเขาไปเฮ็ดหยัง
ก็เหยียบมันไว้
เออเราไปไปยุ่งดี
ทางนี้ก็เป็นดูชุลมุนวุ่นวายกันน่าดูเลยพี่ชัยโอ้ดูทำเหมือนโกรธใครมาเป็นร้อยชาติอย่างนั้นแหละค่ะพี่น้อง
เขาหาว่าเขาเฮ็ดบ่เมื่อย
บอก
เออเขาเขาเขาเฮ็ดบ่เมื่อยเขาสั่งเมื่อย
คนว่าจังไดนะคนว่าจังไดเขาเบาให้ฟังแน่ พี่น้อง
เขาว่า ผู้สั่งมันบ่เมื่อย เออผู้ที่เฮ็ดอ่ะมันเมื่อย
หมายถึงอหย่าง
เรื่องปูน
ผู้ผู้ผสมน่ะเมื่อย
ผู้ผสมบ่เมื่อย
ผู้สาบเมื่อยบ่
บ่เมื่อย
ผู้กอเมื่อยบ่
บ่ ผู้ผสมบ่เมื่อยเห็นใจผู้ผสมแน่ เขาว่าครับ
ผู้สาบบ่เมื่อย
แม่น
ผู้กอก็บ่เมื่อย
มีพ่อเมื่อยอยู่บ่ผู้ก้อนน่ะ
บ่ มึงบอก
เออบ่เมื่อยบ่ครับถามเพิ่นแน่
บอกคนบอกคนบอกเอานี้บอก
เออ แม่นผู้ก่อครับเมื่อยผู้สาบก็เมื่อย
สร้างเลยสร้างเราปานก๋วยเตี๋ยว
งานผสมปูนเนี่ยเขาเจ้าผสมก็ได้นั่งพักอยู่แต่ว่าผู้ก่อกับผู้สาบไม่ได้พักด้วยครับ
คือพวกปูนบ่แม่ก็คือบ่ได้พัก
แม่น
บอกคนนู้นตาเพิ่นนะ
นะครับสมมุติตาเพิ่นแหน่ครับเนาะ
เรียกไปครับเรียกไปครับ
เพราะว่าผู้ใดผสมปูนเมื่อยกัน
ฝากถือกล้อง
มากอมาสาบ
เดี๋ยวพาไปกิน
ผมกับพญพงศ์สิได้เปลี่ยนหน้าที่มาผสมปูนแทน นะครับ
ถือขึ้นมานั่นแหละนั่นแหละครับถือแบบนั้นแหละใช่ถูกต้องแล้ว
เออก็ฝากถึงนะครับ นี่แหละครับกับเบิ้งครับเฮ็ดกันอยู่จังซี่ละ
ใน อันนั้นอยู่
หน้าที่น่ะ ผู้ผสมปูนไปใส่ นั่งทาบ่ เดี๋ยวค่อยสิผสมปูนเอง เดี๋ยวสิหาว่าค่อยมันบ่เมื่อยเขาว่าเออเดี๋ยวค่อยสิผสมเองดอก
เอาอันนั้นมาให้แน่เก้า ไปเอาอีหยังก่อ ไปเอากระบะปูนมาให้พี่ใช้แน่
ไปไกลแท้หัวหน้าท่านนี่ก็ไม่ได้ตอกอยู่นี่
เอาไหน
อ๋อส่วนมันนี่แหม่
เอาข่อยที่ขามาวะ
เอาคนสูงแห้งพี่น้องมันกันหน่อย
เดี๋ยวเด้อ ใส่
นะพี่ชัยเผื่อใครมาว่าให้พี่ชัย
หนึ่งไปที่ไหลคู่ หลอน
นี่ดิ
ใส่
ส่วนมันนี่แหม่ท่าน
เอา
นี่นุ ตัวผสมปูนบ่
แม่นแล้ว
เมื่อยบ่
มือผสมอะเนาะ
เมื่อยบ่บัดนี้
เอ้ยมันสิบ่เมื่อย
บัดที่นี่คนกอคนสาบเพิ่นเมื่อยบ่บัด
บ่เมื่อย
บ่เมื่อยดอกเนาะ อืม
อ๋อนี่มาพูว่าว
มันสิเมื่อย
โอ้ย
มันสิเมื่อยเนาะ
ไอ้เหือ
นี่คนหายคนหายตัวนี่บ่ผู้เว้าเพิ่นว่า
มันสิเมื่อยเนาะถ่าแต่ฉาบ
โอ้
เอาแม่พี่ชัยเอาแม่
ถ่าแต่กอซื่อๆ
โอ้
บ่ได้พาเมื่อยถ่าสถ่าฉาบถ่ากอซื่อๆหั่น
โอ้ งอคอยก็ลืมไป ผมไปกลัวกับสาบอยู่ในโฮมเนาะ
ยืนถ่า ยืนถ่าเขาซื่อๆก็เมื่อยบ่
โอ้ เอาแล้วนะพี่น้องหือจอกซิวแล้ววะที่นี่
มา มา
โอ้
มือหนึ่งบอกลูกพี่ ทำกลางอยู่หวะ
มันแดดร้อนนะพี่
ฮะ
ไม่ไม่คือเบิร์ดหรือไม่
น้องนะอารมณ์ก็จะ
บอบอ
หน่อย
เจ้าดูนี่โอ้ย เราต่อคำกลางอยู่มั้ย
เอาแว่น
ทำอยู่
เอาแว่นตาดำเด้อมาใส่มันจังคมๆเนี่ยจังหน่อยเด้อ
จะจะมาขึ้นมันบอ
พอดีว่า
โอ้มันบ่มีหมวก
ค่ะอือ
ปลายมัน
ฮะ ยังบริษัทไปดิ
อือ อือ
เข้าแล้ว
นั่นเห็นบ่เพิ่นโมโหล่ะพี่น้อง
ว้าย
ว้าวดีหลาย
ไปมาไปมา
เร็วๆขอตัดนะ
ฮะ
เปิดลองตัดเลยผม
โอ้ยมันเป็นสันปวดบ่โอ้ย
ลองบ่
ตันบอก
เฮ็ดตัวค้ำนี่นี่มันเป็นปอกหลักเป๊ะที่นี่
บ้านะ
พอลงนี่นี่
เอาถ้ามันไม่หนักมันก็ฟันไม่ค่อยลงเลยตรงนี้
โอ้ตัวนี้มี
เอา
เอามันบ่ฮอด
น่ามันสั่นเห็นบ่โอ้ฟันบอก
เอายาวอีกจังน้อยครับ
หลักค้ำนี่แบบนี้นี่นี่ค้ำแบบนี้ พี่ความยาวค้ำมันน่ะ
เอายาวเท่านั้น
อันนี้หลักเป๊ก
เอาบอกน้องตัวน้องบ่ฮู้
โบโอเอาไอ้ตัวไปปลายสันๆมันเด้อ ที่นั่นจะได้หลายตัวอยู่สันๆมันน่ะ
โอ้มันจานตัวนี้
ครับ ประมาณ
เอาไหมเอาไหม
เมตร
เมตรนึงเนาะ
เออตัดมาเมตรหนึ่งเลย
ครับ
เอาน้องก็ไม่รู้ตัดไหมตัดไหม
อุ้ยแต่ว่าไฟยากเลย
เดี๋ยวค่อยตัดใหม่ อันนี้ก็
เดี๋ยวให้น้องลองเหลาหลักเป๊กดูก่อนนะคะ
เป๊กก็ได้
ว่าน้องจะเหลาเป็นไหม
โอ้คือคือฮ้อนจังซี่วะ
โอ้ย
นะ
ไม่ได้กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงบ่
สัตว์ออกสัตว์ออก
สามคนไม่ได้กินข้าวใช่ไหม
ได้อยู่ ว่าว่าคอยร้าย
ไปเรื่อยๆเนาะ
เออเดี๋ยวก็คมเองด้วยนี่
เว้ยไปไม่ได้กวนน้องคนนอนบ่หลับตัว
อ่ะอ่ะทำงานอันนี้ทำงานแบบรายวันนะคะพี่น้องอ่ะทำงานแบบเหมาหน่อยโอ้
อืม
แก้ไปมาแก้ไปนะ
ดูผู้ชายคนนี้ดีกว่านะคะวันนี้เขาจะใช้พละกำลังในการตอกหลักเป๊กเพราะว่าเขาศูนย์
ผสมปูนพร้อมครับ
เราต้องคูณพ่อบอกคะมันนี่
ครับ
หินกับมีแล้วทรายกับมีแล้ว
ครับ
เหลือแต่สิไปลากกระบะปูนมา
กระบะกระมาแล้วครับ
กระบะกระมาแล้วบ่ใช้แล้วบัดนี้กระบะ
โอ้ใส่วะอยู่หันละครับ
ครับ
อยู่หันละครับ
นี่ครับ
เราไว้ไว้เด้อโอเด้อคนกำลังศูนย์เด้อล่ะเด้อ
ลาเด้ลาเด้
เนี่ยนะมันก็
เออไปเด้
อันแรกเนาะอันนั้นน่ะ อันที่สองมันก็เร็วแล้วบัดนี้
โอ้พี่เอกลงมือเองเลยพี่น้อง อาอาที่ลูกเหยียบให้
ใครจะดิ้นใช้ได้ไหม
แต่เรามาเป็นเพื่อน
เอาละพอดีเอาละ
เอ๊
ตรงนั้นนะอีกท่อนหนึ่ง
เอาเลย
น้ำนิดหน่อยเสียมาเห็นเออปลายมันเด้อ
เอาตัวอย่างโจ้มา
โจ้ไปให้แม่ลองวัด
เทียบเลย ให้มันเข้ากันไปเลย พอพอดีเฮ็ดฐานสามพร้อมมันเลย เฮ็ดมองนี่มองนี่จะออกมาอีกหน่อยหนึงอยู่นี่
รายวันทำกี่อันนะ
ที่
ทำรายวัน
ทำหลายๆอันเลย
เอาแบบรับเหมาเบ๊ก
หลายอันครับนี่ตามหลักเป๊กนะเอาเลยนี่ครับ
บอกจะทำแบบรับเหมาให้ดูนี่นี่ตีตีตี
เอามาเบิ่งกัน
เอาไว้จานหลักเป๊ก
นี่ละนี่เพิ่นเฮ็ดฐานพี่พร้อมนี่เฮ็ดเทียบตรงเกี่ยวพี่เห็นบ่ พี่
ใช้ได้ใช่ไหม
จำนี่พอดี
จำนี่พอดีเอาโจ้ไปแล้วใช้ที่ยกให้หน่อย
เอา
เอาเอา
ก็มีแม่กระสือ
เอาเอาอีกเหรอ
แหลมวะ
เดี๋ยว
นี่นี่มือเราแม่นถึงหน้าแข้งสองของพี่น้องเลย
ว้าย
ความสูงเป็นเหตุสังเกตได้
โอ้ยไม่มันบ่คือ บอนบ่เป็นแบบนี้นะ
ว่าหัวขอนมันมันเสียพร้อมเลย เอานะคะ ถ้าใคร ฟังพี่ชัยพูดแล้วก็เข้ามาดูในคลิปได้นะคะ ว่า อันไหนทำก็ถูกทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าเพื่ออำนวยความสะดวกเนาะ ที่ก็พูดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
เข้าโอเคตก
เหมือนโกรธใครมา โดนค้อนเหมือนโกรธใครอีกแล้วนะฮะ บอกว่าโกรธเพื่อนร่วมโลก
โอเคครับขออนุญาตจบคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ